สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ วันที่ลงคลิปนะคือเป็นเช้าวันที่ 13 นะครับ เช้าวันจันทร์ที่ 13 มีนาคม 2566 นะครับ ก็เป็นช่วงอยู่ใน สถานการณ์ที่บางจังหวัดบางพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ กำลังเกิดในส่วนของพายุฤดูร้อนนะครับ ตามที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์อากาศไว้ แล้วก็มีสื่อสารมวลชนในหลายส่วนได้มีการ แพร่ข่าวออกไปนะครับ แล้วก็ณปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ประมาณ ตี 5นะครับ ก็พื้นที่ที่มีฝนอยู่ตอนนี้ก็คือค่อนข้างจะครอบคลุมหลายพื้นที่นะครับ ดูลักษณะฝนนะครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลอัปเดตเรดาร์ เรียลไทม์นะครับ ฝนก็จะอยู่ในส่วนของภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่นะครับ ได้ตั้งแต่เชียงใหม่เชียงรายนะครับ เชียงใหม่เชียงราย แถวอุตรดิตถ์บางส่วน พิษณุโลกบางส่วนนะครับ ตากบางส่วนนะครับ แล้วก็ พะเยาลำปางบางส่วนลำพูนบางส่วนนะครับ ก็เป็นในส่วนของการเกิด ฝนฟ้าคะนองในช่วงนี้นะครับ ก็จะมีได้หลายท่านแจ้งมาบอกว่ามีแต่ลมไม่มีฝนนะครับ เรดาร์ที่จับได้บางส่วนก็จะเป็นในส่วนเฉพาะลมนะครับ ลักษณะของพายุฤดูร้อนหรือการเกิดฝนช่วงหน้าร้อนเนี่ยจะไม่เหมือนหน้ามรสุมหน้าฝนนะครับ ก็คือ จะไม่ ครอบคลุมพื้นที่ กว้างเหมือนกับในช่วงหน้ามรสุมฤดูฝน แต่จะกินพื้นที่บางทีแค่ระดับอำเภอหรือระดับตำบลนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีบางพื้นที่ที่มีลูกเห็บตกแล้วเมื่อวานนี้ที่เห็นรายงานทางข่าวของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ทีนี้วันนี้เรามาดูนิดนึงนะครับว่าระหว่าง 13-14 เนี่ยจะมีพื้นที่ไหนบ้างนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนนะครับ ก็คือจะมาดูในส่วน การพยากรณ์ล่วงหน้าการคาดการณ์นะครับว่าส่วนไหนบ้างนะครับที่มีโอกาสจะเกิดในส่วนของฝนนะครับ ระหว่างนี้ขณะนี้ฝนก็ยังแช่อยู่นะครับในช่วงเช้านะครับ วัน จันทร์ที่ 13 นะครับ ทีนี้ไปดูนะครับพอเป็นวัน จันทร์วันอังคารเนี่ยตั้งแต่ช่วงสายๆวันนี้มีโอกาสที่จะเกิดที่ไหนบ้างนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นภาพเรียลไทม์นะครับที่มี ลักษณะ บริเวณที่มีพายุฤดูร้อนช่วงนี้นะครับ ก็จะอยู่แถวอุตรดิตถ์นะครับ ตอนนี้ที่เห็นนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ไปอัปเดตกับภาพ ที่เป็น ภาพเรดาร์การเกิดฝนช่วงนี้นะครับ แถวลำปางในแถวนี้นะครับ ช่วงนี้ เดี๋ยวไล่ไปดูเรื่อยๆนะครับ ช่วงเช้านะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวไล่ไปดู นี่คือในช่วงของวันจันทร์ที่ 23 นะครับ ว่ามีพื้นที่ไหนบ้างนะครับที่เกิดจะสังเกตว่า นี่นะครับก็ จะเป็นลักษณะ ฝนที่อยู่ แถวชายแดนนะช่วงนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดนะครับ ก็คือหนักๆในช่วง บ่ายแล้วก็ตั้งแต่เช้าสายๆวันนี้นะครับ หลักๆก็จะไปแช่อยู่แถวเชียงใหม่เชียงราย แถวชายแดน พม่าโซนนู้นนะครับ แถวขุนยวม แถวแม่สาย แถว ที่เป็นชายแดนที่ติดกับท่าขี้เหล็กนะครับ ในของวันนี้ แล้วก็มีแถวแม่ฮ่องสอนนะครับ แถวปายเนี่ยนะครับ ชัยปราการนะครับ แล้วก็เชียงรายแถว บ้านแม่หลวงนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนในช่วงของวันนี้นะครับ ช่วงสายก็จะมีนะครับยังแช่อยู่แถวเดิมนะครับ ก็ในส่วนของโซนที่เป็นโซนที่จะโดน พายุฤดูร้อน ในวันจันทร์ที่ 13 นะครับ ก็ ยังเป็นโซนภาคเหนือสุดนะครับ ที่อยู่เหนือสุดนะแต่สายๆเนี่ยประมาณ 6 โมงนี่ก็ยังแช่อยู่นะครับแม่เสลียงนี่ยังหนักนะครับอยู่ตรงใจกลาง ย้ำเป็นว่าข้อมูลพยากรณ์ครับ อาจจะ กินพื้นที่ไม่เยอะนะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ พอสายๆก็ยังมีอยู่แถวเชียงใหม่นะครับ สายของวันที่ 13นะครับที่มีโอกาสเกิดนะครับแต่ย้ำว่าไม่ได้เกิด 100% นะว่าแต่มีโอกาสที่จะเกิดนะครับ แถวอำเภอพานนะครับ พานเชียงใหม่เชียงดาวอะไรแถวนู้นนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนได้นะครับ แล้วก็มีลมบางพื้นที่อาจจะไม่มีฝนนะครับ มีแต่ลมด้วยซ้ำที่พี่น้อง FC บางท่านรายงานมานะครับ ก็กินพื้นที่นะครับนี่นะครับ ก็ยังอยู่แถวภาคเหนือนะครับ ตรงนี้บ้านนาตาโพนะครับ แถวนี้แถวแม่สอดนะครับ แล้วก็ด้านบนก็ยัง แถวแม่แจ่มบางส่วนเป็นฝั่งนู้นนะครับ แถว ชายแดนไทยติดพม่าด้านนู้นนะครับ แม่ลาน้อย ขุนยวมบ้านห้วยทราย แม่ฮ่องสอนนะแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายฝั่งนู้นนะฝั่งที่จะติดกับในส่วนของโซน ที่เป็นโซน ติดกับแถวพม่าแถวฝั่งนู้นนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดในช่วง วันนี้นะครับ ช่วงบ่าย แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงบ่ายช่วงค่ำก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดนะครับ ในส่วนของพื้นที่เดิมนะครับ ฝน 13 14 จะอยู่แถวภาคเหนือตอนบนนะครับ แถวเชียงใหม่เชียงราย แถวแม่ฮ่องสอนแถวด้านนู้นนะครับ แล้วก็จะมีพาดลงมาบ้างนะครับ ในบางส่วน หลังจากนั้นพอเป็นวันเช้าตรู่วันอังคารที่ 14 ฝนก็เริ่มที่จะหายไปแล้ว ฝนรอบนี้ก็คือส่วนใหญ่จะอยู่แถวภาคเหนือนะครับย้ำว่าอยู่แถวภาคเหนือพี่น้องภาคอื่นนะครับ ผมย้ำตลอดว่าอาจจะต้องรอในส่วนของโดยเฉพาะแถวภาคอีสานนะครับ ที่ต้องรอ นี่พอช่วงบ่ายของวันอังคารที่ 14 ก็เริ่มกลับมาอีกแล้ว ก็คือจะอยู่ในโซนเดิมนะแถว แม่สอด แถวตาก แถวอมก๋อยเชียงใหม่นู่นนะครับ แถวขุนยวม แล้วก็โซน ของแม่ฮ่องสอนที่ติดกับ ชายแดนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เชียงรายนะครับที่ติดกับแถวท่าขี้เหล็กนะครับ แล้วก็ตัวที่จะเจอเนี่ยก็มีอุ้มผางมีแม่สอดนะครับ ในช่วงของเย็นวันอังคารที่ 14 ก็คือเย็นของพรุ่งนี้นะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนนะครับ แล้วก็ลมแรงนะครับ ก็บางพื้นที่ก็จะมีลูกเห็บตก มีฝนค่อนข้างจะ ไม่เยอะแต่ลมแรงก็มีนะครับ ก็เป็นลักษณะธรรมชาติของพายุฤดูร้อนครับก็คือจะมีลมแรงนะครับ ก็ อาจจะกินพื้นที่ไม่เยอะนะครับก็หลายๆที่ก็บอกว่าไม่มีฝนนะครับแต่มีแต่ลมนะครับ หลายๆที่ก็ที่เห็นอย่างเช่นที่จังหวัดน่านบางอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน ที่เห็นเมื่อเช้า ที่มี ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้รายงานข่าวก็มีลูกเห็บตกนะครับที่มีข้อมูล เพราะฉะนั้นก็คือภาพรวมของวันที่ 13-14 มีนาคมนี้หลักๆ ก็จะอยู่แถวภาคเหนือนะครับ แถวโซนนู้นนะครับโซนเดิมนะครับ แถวแม่สอด แถวตาก แถวอุ้มผางนะครับ แถวเชียงใหม่โซนที่ติดกับเชียงรายแถวท่าขี้เหล็ก แล้วก็แถวแม่ฮ่องสอนครับ ก็จะเป็นจังหวัดที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองแล้วก็พายุฤดูร้อนในช่วง วันที่ 13-14 มีนาคมนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับ ก็ช่วงนี้ส.เกษตรวันหยุดก็เกาะติดในส่วนของพายุฤดูร้อนนะครับ เนื่องจากว่า FC หลาย ๆ ท่านก็ ต้องการทราบข้อมูลนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งถ้ามีฝนมาเติมก็จะสามารถที่จะทำการเกษตรได้นะครับ ก็เป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งช่อง YouTube ส.เกษตรวันหยุดนะครับ เพื่อที่จะได้ทราบข่าวสารอย่างรวดเร็วเกี่ยวกับเรื่องราวปัจจัยที่เกี่ยวข้องการผลิตรวมทั้งการพยากรณ์อากาศ ช่วงนี้จะออกบ่อยนะครับ เนื่องจากว่าก็เป็นการเกาะติดในช่วงของพายุฤดูร้อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ